ครับ
อะไรแม่
วันนี้เข้ามาสวนนะครับ แถวบ้านแพ้วจินดานะครับ ก็เลยพาพระเอกมาด้วยนะครับ อ่าวันนี้เป็นวันพ่อนะครับ ก็พอดี อ่าขออนุญาตถ่ายคลิปเพื่ออัพอัพลงช่องน้องหมิงนะครับ น้องหมิงช่องร้อยล้านนะครับ อ่า
เสียงแบบ
คนติดตามเดี๋ยวนี้มีกี่คนน้องหมิงครับ นะครับ น้องหมิงบ๊ายบายครับ อ่าเจ้าของช่องอยู่ทางโน้นนะครับ ให้ดูนะครับว่าถนน ถนน ในสวนเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็ดีนะครับนะครับอบตหรือว่าเทศบาลหรือ อะไรอย่างเงี้ยองค์กรส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็ดูแลดีนะครับลาดยางนะครับ ดูนะครับ ถนนแถวนี้เป็นสวนมะพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ดูมะพร้าวนะครับ ทั้งสองฟากทางเลยนะครับ หมู่บ้านแถวนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่กันห่างๆนะครับ คือหนึ่งหลังคาเรือนก็หนึ่งสวนนะครับเนี่ยดู น้องหมิงชอบไหมมาวิ่งในสวนครับ น้องหมิงชอบไหมพระเอกตอบหน่อยเจ้าของชอบตอบหน่อยครับ
ครับเนี่ย
ชอบเลยครับโอเคนะนี่นานๆพามาทีหนึ่งครับนะครับ <coughs> ก็ดูนะครับเนี่ยต้นมะพร้าวทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้สูงนะครับ เหมือนภาคอื่นถ้าเป็นต้นมะพร้าวแถวภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยโอ้โหท่วมหลายช่วงหลังคาเรือนครับ อันนี้ต้นเตี้ยๆนะครับฮะ ฮะเนี่ยนะครับเป็นน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ที่ทานน้ำกันนะครับ นี่นี่นี่ให้ดูเลยสองฟากทาง มุมนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยหนึ่งนะครับ มุมนี้ก็ยังดีอยู่นะครับ นี่นี่นี่ด้านข้างนะครับ ชมด้านข้างนะครับ นี่เห็นโอ้โหสวนสุดๆเลยนะครับ นี่โอ้โหตอนนี้เอ็นเอ็นสวยมากนะครับ นี่นี่นี่เอ็นสวยมากเลย นี่นี่นี่ นี่นะครับ โอเค อ่านี่ฮะ เลยถ่ายคลิป อีกหน่อย นี่เป็นเส้นทางที่เข้ามาทางด้านในนะครับ ของจินดานะครับ อยู่ช่วงระหว่างรอยต่อระหว่างบ้านแพ้วนะครับ กับ ดอนยายหอมนะครับ นี่นะครับ ก็หลายปีก่อนก็ยังไม่ค่อยมีบ้านนะครับมีไม่กี่หลังเดี๋ยวนี้ก็เจริญขึ้นมากนะครับ ก็อย่างน้อยก็จะ ถ่ายเพื่อจะได้เห็นว่า ประเทศไทยในส่วนของบ้านนอกเนี่ย นะครับ ถนนหนทางค่อนข้างดีมากนะครับ ดูนี่ฮะเนี่ยเนี่ยสวนนะครับ ดูดูนะครับคลองนะครับ นี่ มองดีๆนะครับ
ไม่ใช่สวนเขาเฉยไม่ใช่ของ
ไม่ใช่จะมีปลาอย่างเดียวที่อยู่ข้างในนะจะมีตัวแลนนะ แลนบกนะฮะวิ่งอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับค่อยๆดูนะครับ นี่ นี่นะครับ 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 ดูได้ครับ ก็วันนี้นำเสนอถนนหนทางนะครับ บ้านนอกชนบทไม่ใช่ชนบทนะครับบ้านนอกในตัวเมืองของนครปฐมให้ดูนะครับ ว่า ก็เจริญนะครับ ถนนหนทางดีนะครับ นะครับ พี่น้องสปปลาวหรือพี่น้องทางไทยใหญ่นะครับ เห็นก็ คงจะอิจฉานะครับ เพราะว่าถนน ประเทศไทยนี่ดีจริง ๆ นะครับ ทางเทศบาลทางอันนี้ก็สนใจแบบใส่ใจประชาชนนะครับ นะครับ ก็กำลังจะ ขับมานานนะครับ พอสมควรสิบนาทีนะครับ ก็จะออกถนนใหญ่แล้วนะครับ จะได้ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรก โอเคนี่คือขาออกแล้วนะครับนะนะจะพบเส้นทางนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปบ้านแพ้วนะครับ บ้านแพ้วหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนะครับ โอเค
กินน้ำไหม พ่อมีน้ำมะพร้าวเยอะลองชิมไหม
อ่า ฮะ ชิมได้ นี่เขากำลังจะออกตรงนี้
อร่อยนะ
นี่ขวาถ้าขวามือนี่นครปฐมนะครับ นี่ทางนี้สายทางนี้นครปฐมนะครับ
กินน้ำเปล่าเหลือไหมวะ
นี่ถ้าตรงนี้ซ้ายบ้านแพ้วนะครับ ไปนิดเดียวก็จะถึงบ้านแพ้วนะครับ
กินน้ำไม่กิน
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนะครับ แต่ว่าเราจะเข้าตัวเมืองนครปฐมฮะจำเป็นต้องเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ นี่ ท่องคาถานะครับคาถาดีนะครับพุทธังอุดพุทธังรัตนานังธรรมังรัตนังสังฆนังพุทธังอุดธรรมังอุดสังฆังอุดนะครับรถไม่มีสักคันนะครับจะเลี้ยวนะครับคาถาดีแคล้วคลาดปลอดภัย นี่นะครับ ตรงไปแล้วนะครับ นะครับท่านใดที่มีครอบครัวมีเด็กๆนะครับชอบทานน้ำหวานขนมหวานอะไรอย่างเงี้ย นะครับหรือไปงานขึ้นบ้านใหม่หรือถวายสังฆทานพระเราจะเจออยู่บ่อยๆนะครับนี่นะครับป้ายตรงนี้แหละครับนี่นะครับดีโดนะครับนี่เราพบเห็นกันอยู่ประจำนะครับ ขึ้นบ้านใหม่สังฆทานถวายพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับโฆษณาให้เขาซะหน่อย อ่ามีที่นี่ที่เดียวนะครับช่องน้ำหมี Channel ครับนี่ดีโดนะครับโรงงานดีโดครับนี่แถวนี้เย็นๆจะมีสาวหนุ่มสาวพม่านะครับ ชาวเมียนนะครับชาวไทยใหญ่อยู่เยอะนะครับจะออกมานะครับใส่ผ้าถุงเดินซื้อปะแป้งซื้อของซื้ออะไรกันน่ารักน่าชังนะครับ อ่านี่เรากำลังจะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครปฐมนะครับโดยผ่าน วัดดอนยายหอมนะครับก็จะถ่ายให้ชมเส้นทางไปเรื่อยๆนะครับว่าทางดีขนาดไหนนะครับนี่รถวิ่งฉลุยเลยนะครับ อ่า เราจะขออนุญาตถ่ายถึงดอนยายหอมนะครับ เพราะว่า จะได้เหมาะกับเวลาน้องหมีเจ้าของช่องว่าไงบ้างครับ นี่ bye bye หน่อยครับ bye bye แฟนๆหน่อยนึง นะน้องหมิงไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ อีกหน่อยต้องรอน้องหมิงเป็นเป็นหนุ่มน้องหมิงจะได้ทำคลิปหล่อๆทำคลิปเป็นยูทูบเบอร์นะครับ น้องหมิงถามหน่อยสิถามแฟนๆหน่อยสิว่า ผู้ติดตามถึงล้านคนหรือยังครับ
พูดด้วยสิคะ
คุณพ่อบอกว่ามีคนดูอยู่สิบคนนะครับเพราะไม่ค่อยได้ทำเพราะขี้เกียจ นะครับนานๆ search ทีหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ ตอนนั้นพ่อถ่ายทำคลิปไม่เป็นเนาะแล้วก็ความจุคลิปมีน้อยถ่ายรูปเก็บรูปเยอะเสียดายไปเที่ยวใต้ไปเที่ยวเหนืออย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ถ่ายลงเลย ตอนนี้พ่อทำเป็นแล้วเนาะก็ ขาดเพียงแต่ความขยันตอนนี้มันไม่เหมาะสมที่จะออกไปเที่ยวไหนเพราะว่าน้ำมันแพง นะครับประเทศไทยเงียบช่วงนี้นะครับรายรับอะไรก็ไม่ค่อยดี นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ประเทศไทยก็จะเกิด กำลังจะดีมานะครับเทศกาลหนาวด้วย
แดดร้อนนั่งหลัง นั่งหลัง
<coughs> กำลังจะดีมาก็ดันจะมีสงคราม นะครับไทยรบว้าแดงอีกละ นะครับอาจจะทำให้ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยสะดุด งั้นก็ต้องเตรียมเงินเตรียมทองใช้จ่ายให้พอเหมาะพอควร เพราะว่าถ้าเกิดว่าไทยรบกับพม่าจริงๆเนี่ย มันอาจจะยืดเยื้อก็ได้นะครับก็จะกระทบกับการท่องเที่ยวกระทบกับการค้าขายกระทบกับการผลิตกระทบกับแรงงานหลายๆอย่างซึ่งถามว่าประเทศไทยเดือดร้อนไหมเรื่องถล่มว้า ไม่เดือดร้อนหรอกครับโดยศักยภาพอาวุธของกองทัพไทยทหารไทยที่รบเก่งนะครับมืออาชีพกว่าเยอะเนี่ย เชื่อมั่นว่าถ้าจะรบจริงๆเอายึดแผ่นดินว้าจริงๆเนี่ย ฮะไม่เกินสัปดาห์ครับลาบพนาศูนย์ครับไม่มีทางสู้กันได้ทหารว้าก็คือเด็กๆอาวุธก็เด็กๆนะครับ ยังอ่อนประสบการณ์นะครับทหารไทยไม่จำเป็นต้องไปแลกชีวิตนะครับแค่ใช้อาวุธยาวปืนใหญ่นะครับ รถถังนะครับ โดรนนะครับเครื่องบินรบนะครับแล้วก็จรวดนะครับนำวิถีเนี่ย ก็แค่นี้ก็พังพินาศหมดทั้งทั้งแผ่นดินว้าแล้วครับ สงสารแต่ถ้าเกิดรบกันจริงๆเด็กๆเยาวชนว้าจะต้องมาตายฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กอายุสิบห้าถึงยี่สิบห้าปีนะครับครับซึ่งความแข็งแกร่งของการฝึกหรือการรบหรือว่าอาวุธเนี่ยมันศักยภาพมันสู้ประเทศไทยไม่ได้อยู่แล้วครับครับ นะครับก็ ก็มันแต่มันก็จะกระทบกับการท่องเที่ยวของไทย กระทบกับความน่าเชื่อถือนะครับประเทศไทยเราไม่อยากรบนะครับเรามีศักยภาพแต่เราไม่อยากรบประเทศเราเป็นประเทศน่าท่องเที่ยวนะครับเราอยากท่องเที่ยวค้าขาย นะครับมีมิตรไมตรีเราไม่อยากทำร้ายใครนะครับอยากจะบอกให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ ชาวว้านะครับว้าแดงนะครับให้รู้ว่าคนไทยไม่อยากทำร้ายนะครับคนอยากไม่ไทยไม่อยากทำร้ายนะครับคนไทยให้อยากเจรจาแล้วก็ถอยไปซะนะครับอาวุธไทยเนี่ย ทำไม ชาวว้าแดงไม่ดูครับอาวุธไทยเนี่ยรุนแรงมากนะครับ เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก เนี่ยเรามีตั้งห้าสิบสองลำนะครับ นะครับแค่บินไปสักแปดลำไม่เกินสิบลำเนี่ยก็ถล่มว้าสักสามวันเนี่ยนะครับลาบหมดนะครับ ปืนใหญ่ของไทยเนี่ยมีจำนวนมากและยิงได้ไกลกว่าว้าปืนของว้าเนี่ย นะครับตั้งอยู่ไกลและยิงเข้าไปเนี่ยครับมันอานุภาพร้ายแรงและรุนแรงนะครับเราไม่อยากให้รบนะครับไม่อยากทำร้ายให้ชาวว้าแดงต้องตายนะครับคนไทยมีเมตตานะครับ มีจิตที่เมตตานะครับขอให้ว้าขอให้ชาวว้าเนี่ยประมาณตนนะครับ ประเทศไทยไม่ใช่ชนเผ่าชาติพันธุ์อื่นนะครับที่กำลังต่อสู้กับว้านะครับประเทศไทยคือเป็นประเทศนะครับครับเป็นกองทัพขนาดใหญ่นะครับมีกำลังพล สามถึงห้า แสนนายนะครับ นะครับคิดให้ดีนะครับถ้าคิดได้แล้วผู้นำว้าก็รีบประกาศนะครับถอนกำลังออกจากฐานนะครับอันนี้ขอเอ่ยเรื่องนี้สักนิดนึงพ่อน้องหมีขอเอ่ยสักนิดนึงนะครับเพื่อ เรียกว่าเมตตาสงสารนะครับ ครับแล้วก็มีครอบครัวมีญาติพี่น้องนะครับ นะครับเวลาถูกอาวุธพวกนี้อาวุธร้ายแรงพวกนี้ร่างกายก็ขาดก็กระเด็นเลยนะครับมัน มันแบบว่าสยดสยองนะครับ ฮะเข้าไปดูได้นะครับอานุภาพของอาวุธของกองทัพไทยเนี่ยสุดๆทั้งนั้นนะครับท่าน ระดมกันมาต่อให้ระดมมาทั้งว้าเหนือนะครับก็ไม่มีทางสู้ได้นะครับนะครับไม่มีทางนะครับ ก็ อันนี้พ่อน้องหมิงบอกไว้แค่นี้นะครับก็จะถึงดอนยายหอมอยู่แล้วนะครับ ประเทศไทยสุขสงบนะครับดูเส้นทางใหญ่ เป็นเส้นทางเขาเรียกว่าชนบทเชื่อมต่อระหว่างบ้านแพ้วกับนครปฐมนะครับเส้นทางจินดาถึง วัดดอนยายหอมนะครับระหว่างนะครับเส้นทางถนนสี่เลนนะครับดีมากนะครับ การคมนาจรสุดยอด การขนส่งก็ดีนะครับการค้าขายก็ดีไปด้วยนะครับนี่คือประเทศไทยนะครับ อ่า ครับยูทูบเบอร์ท่านใดสนใจก็จะมา survey เส้นทางนี้แต่ตามพ่อน้องหมิงก็เรียนเชิญนะครับปลอดภัยสะอาดสะอ้านมีร้านอาหารมีมะพร้าวน้ำหอมนะครับมีทิวทัศน์ที่ดีให้ชมมีพระมีวัดดังนะครับวัดดอนยายหอมให้กราบไหว้นะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับนี่ด้านหน้ากำลังจะถึงแล้วนะครับ โค้งหนึ่ง ก็ไม่อยากให้เกิดสงครามนะครับเศรษฐกิจของประเทศไทยก็จะได้กระเตื้องขึ้นนะครับยิ่งกำลังเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า ช่วงแห่งการท่องเที่ยวนะครับคริสต์มาส ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเทศกาลเฉลิมฉลองไม่อยาก ให้ทุกๆท่านต้องมาเผชิญกับภาวะสงครามนะครับโดยเฉพาะ โดยเฉพาะพี่น้องนะครับ ชาวว้าแดงนะครับ ครับท่านจะสูญเสียอย่างหนักนะครับเพราะว่าอาวุธไทยร้ายแรงจริงๆนะครับร้ายแรงจริงๆฮะที่เรามีมันติดอันดับโลกทั้งนั้นเลยอานุภาพร้ายแรง นะครับ จรวดลูกหนึ่งเนี่ยสามารถทำลาย บังเกอร์ของท่านเนี่ยหายวับไปในพริบตาเลยนะครับครับบางลูกนี่สามารถทำลายหมู่บ้านของว้าตึกของว้า นะครับให้หายวับไปในพริบตาเลยนะครับอานุภาพรุนแรงมากนะครับ อ่าจรวดลูกหนึ่งมีราคาเขาเรียกว่า หลากหลายสิบล้านจนถึงร้อยล้านนะครับครับอานุภาพสู้กันไม่ได้นะครับท่านอย่าคิดสู้เลยครับ รวยแล้วก็ให้เลิกผลิตยาเสพติดนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตให้เป็นสุขดีกว่านะครับอย่าคิดก่อสงครามกับประเทศไทยเลยครับครับหายนะครั้งยิ่งใหญ่จะมาเยือนว้านะครับอันนี้ขอเตือนไว้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าท่านมาลบกับไทยเนี่ย ด้านหลังท่านจะมีไทยใหญ่นะครับซึ่งเป็นพี่น้องกับไทยเนี่ยเขาก็จะตลบหลังท่านนะครับนะจะทำให้ คนว้าเนี่ยเดือดร้อนมากนะครับก็ ขอให้ถอยไปสักนิดนึงก็แค่นั้นแหละครับประเทศไทยไม่ได้ตามราวีไม่ได้ตามรังแกใครนะครับไทยเนี่ยรักสงบนะครับประเทศไทยรักสงบเราชอบอยู่สงบชอบค้าขายนะครับชอบมิตรไมตรีนะครับมีเมตตาดูแลคนอื่นนะครับคนไทยเป็นคนแบบนี้อันนี้พ่อน้องหมิงบอกไว้นะครับ อ่าก็ อ่า ใกล้จะจบคลิปนะครับงั้นก็น้องหมิงสวัสดีแฟนๆช่องน้องหมิงก่อนนะครับคุณพ่อก็วิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์บ้านการเมืองพร้อมกับ ทางให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับน้องหมิงสวัสดีหรือยังครับ สวัสดีครับ โอเคเจ้าของช่องสวัสดีแล้วครับก็นี่ใกล้จะถึงวัดดอนยายหอมแล้วนะครับโน่นเห็นสะพานลอยโน่นหรือเปล่าครับวัดดอนยายหอมหลวงพ่อเงินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ฮะ เป็นพระเกจิในยุค สองพันห้าร้อย นะครับสมัยก่อนนะครับเลี่ยงลือกับเสือผาดทับสายทองนะครับที่แขวนตะกรุดของท่านแขวนพระของท่านนะครับยิงฟันไม่เข้านะครับ จอมโจรคุณธรรมนะครับนี่ สะพานลอยนะครับตรงนั้นแหละครับเข้าลาหะเทศบาลตำบลดอนยายหอมนะครับนี่วัดหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับท่านใดจะมากราบก็ขอเรียนเชิญนะครับพระดีวัดดังนะครับของนครปฐมงั้นคุณพ่อน้องหมิงขอ อ่า อ่าสวัสดีด้วยกันแค่นี้นะครับในคลิปนี้นะครับก็ขอให้ท่านท่านโชคดีนะครับท่านใดดูแล้วถูกใจชอบก็กด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้มีน้องหมิงจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ